ถ้าพูดกันในหลักการ การขอพระราชทานอภัยโทษแต่ให้ลดโทษเหลือจำคุกหนึ่งปี
ครับ ครับ
มีประโยชน์สองประการ
ครับ
เอาคนที่อ้างว่าสำนึกผิดแล้วจะกลับตัวเป็นคนดี
ครับ
ต้องเอาไปเก็บตัวไว้ก่อน จะได้ไม่ทำร้ายสังคมอย่างน้อยหนึ่งปี แล้วพิสูจน์กันในคุก
อ่า
จริงเปล่า
เป็นการลดโทษลงมาแต่ยังมีโทษอยู่
ใช่การที่มีโทษเนี่ยเป็นการกักขังคนที่คิดว่าจะมีอันตรายต่อสังคม
ครับ ครับ ครับ
ให้ไปอยู่ในคุกก่อน
ครับ
แต่การที่บอกไม่ต้องติดคุก อันนี้ขัดพระบรมราชโองการด้วยซ้ำยิ่งกว่านั้นอีก อันที่สอง ในหลักการของการจำคุก ก็เพื่อที่จะให้การศึกษาให้กลับเนื้อกับตัวกับวิญญาณ กับสติปัญญากับความคิดกับพฤติกรรมให้สำนึก
ให้สำนึกอะ
แล้วถ้าเกิดไม่ต้องเข้าคุก แล้วหนีไปนอนชั้น วี วี ไอ พี ชั้นชั้นสิบสี่
Royal Suite
แล้วคุณดูภาพมันออกมาชัดเจน แล้วมันจะสำนึกไหม กับยิงพยองว่า กูพูดแล้วว่ากูจะไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว
ได้กลับเมืองไทยแบบเท่ๆครับ
เออ ได้กลับเมืองไทยอย่างเท่ๆ และเห็นไหม ที่เขาบอกว่าดีล กูก็ว่าเห็นไหมมีจริง
อืม
แล้วเห็นไหมขอพระราชทานอภัยโทษ ออกมาปีหนึ่งไม่เป็นไร เราก็มีระบบของเราได้